เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็น Bespoke เอ ไอ จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
Good morning แล้วเรามา Good morning สวัสดีค่ะ
Morning แล้วเรามา Good Morning สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่รักเข้าสู่รายการ
อลหม่านจานใหม่
จานใหม่ เด็ดเด็ดค่ะ
เด็ดเด็ดค่ะ นี่นะคะ วันนี้เรามีอะไรเด็ดๆมาแน่นอนนะพี่ไก่เนาะ
แน่นอนนี่ค่ะรายการเราเด็ดอยู่ตลอดเวลา
ใช่ค่ะแต่ก่อนจะเด็ดต้องขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
โอเคคุณเลยค่ะ
ขออนุญาตเลยค่ะ ขอขอบคุณตู้เย็นนะคะ เอ ไอ จากซัมซุงค่ะ ผลิตภัณฑ์เซนโซไดน์มัลติแคร์ และวิกซอโกค่ะ
อื มนะ
วันนี้
แขกรับเชิญเราได้ข่าวว่าคุณกิ๊กมยุรินทร์จะมาและจะมาทำกับข้าวให้เรารับทาน
คุณ
เขาบอกว่าเขาจะมากับเพื่อนรัก เขาไปรักใครเหรอ
หนูว่าไม่ได้รัก
ใคร
พี่ไก่เชื่อหนู
อืม
อาจจะแค่มีเมตตา
เมตตากับเพื่อน
แต่เพื่อนเขาคนนี้พี่ไก่ต้องระวังนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยจะข่มพวกเรา
ฮะ ทำไมคะ เหรอ
เขาทำกับข้าวเก่งอย่างนี้ เรารู้กันสองคน
เออเราไม่ช่วย
ไปช่วย
ไอ้
เชิญเลยดิ
มายังอ้าวประตูเปิดแล้วมาแล้ว
มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วยค่ะช่วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรียนเชิญท่านคณะกรรมการค่ะ เชิญค่ะ
หนูรู้สึกอยากมารายการนี้นานแล้ว
เออ เออเออ
คบด้วยความเมตตาใช่ไหม
เพราะเขาเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อที่เราตามหา
เออ
เพราะเขาเป็นคนมาบอกเองว่าเขาอยากจะขอแบบว่าสะดงสะเดาะเคราะห์เราก็เลยพาเข้าวัดก็เป็นจุดเริ่มต้นแห่งมิตรภาพ
อ๋อ
ยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมาค่ะ
มันนานมากนะคะ ยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีที่หนูทน
ยี่สิบเอ็ดปี
ไม่ทน
หนูไม่ได้ทนค่ะพี่
ถ้า
อ๋อ
ไก่
ถ้าเป็นผู้ชายเขาพร้อมบวชแล้ว
หรือทนทน อ่าเออใช่เขาได้บุญนะ
ค่ะ
ช่วยคนคนหนึ่งให้เป็นคนนะ
ค่ะ เอา ชอบคำที่พี่ไก่บอกว่าช่วยคนคนหนึ่งให้เป็นคนนะหนูชอบ
ให้เป็นคนที่ดียิ่งยิ่ง
อ่
อ่าพี่
ขึ้น
านะคะ
ตกไปพี่ขอโทษพี่ตกไปคำหนึ่งนะ
ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณคบกับพี่กิ๊กแล้วรู้สึกยังไงบ้างได้อะไรจากพี่กิ๊ก
รู้สึก หนูก็ได้หลายอย่างนะคะบางวันเรามีสินค้ามาขายเขา
อ่า <laughs> ได้เงินเขา
เราเราก็ได้เงินเขาด้วย
ได้นาฬิกาได้กระเป๋าได้อะไรเข้าไป
ได้ได้ค่ะคือน้องกิ๊กเนี่ยเป็นเขาเรียกถือว่าเป็นคุณแม่ทางธรรม
อืม อ่าฮะ
ไม่ใช่เป็นกัลยาณมิตรนะเป็นคุณแม่ทางธรรม
ใช่ทุกคนทั้งทั้งประเทศรู้หมดรู้หมดว่าเธอจริงจังเธอ
ใช่
อ่าฮะ
แน่นอน
ทุกวันนี้นะที่ที่มีความรู้สึกว่า ผู้ชายเนาะเราเราก็แบบอยากจะมีผู้ชายในชีวิตมีความรัก
แฟน
เคยปรึกษาเขาถึงขนาดที่ว่ากิ๊กผู้ชายนัดพี่กินข้าวอ่ะแล้ววันนี้อาจจะมีการดื่มไวน์พี่ขออนุญาตก่อนนะผู้ชายแบบงานดีมาก
เออ อืม
แต่ว่าถ้าเขาขอพี่จูบแล้วพี่จะต้องทำไง
เอ้ย
ปรึกษาเขาอย่างเงี้ย
ปรึกษาอย่างนี้เลยเหรอแล้ว
เออ
แล้วเขาว่าไง
กิ๊กตอบว่า
ตอบว่า
หนูก็บอกว่า <laughs> คือพี่ธงก็จะมีปัญหาเรื่องฟัน
ฟันปลอมเหรอฮะอ๋อ
คือถ้าเกิดว่าเราติดกาวไม่ดี
เออ
แล้วพี่ธงเขาก็จะมีปัญหาว่า ถ้าเขาคิสไปแล้วมันเกิดฟันไปหลุดเข้าไปในปากผู้ชายล่ะจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เอาพี่งั้นพี่ก็แบบก็ไม่ต้องแบบมีสัมพันธ์สิถูกไหมก็ไม่ต้องแบบมี
เออเออ
เออ
สัมพันธ์ใดๆ
ฮะ
ก็ไม่ได้แล้วถ้าเผื่อคือตอบไปอย่างก็จะถ้าอย่างนั้นล่ะถ้าอย่างนี้ล่ะ
อ่ะเลี้ยวอ่ะเลี้ยวมาเลี้ยวไปเรื่อยเลี้ยวไปเรื่อย
อ่ะเรียกว่าก็คือสุดท้ายหนูก็คิดว่างั้นก็ปิดไฟพี่ พอปิดไฟเสร็จพี่ไก่มีอย่างนี้อีกนะแล้วถ้าตื่นขึ้นมาแล้วกิ๊กวิกพี่ก็ไม่มีฟันพี่ก็ไม่มี <laughs> คือหนูหนูก็เลยไม่รู้จะตอบยังไงอ่ะเอาเป็นว่างั้นอย่าไปเลยดีกว่า
อย่ามีเลยดีกว่าเออ
เออจริง
นี่
เขาปรึกษาได้ทุกเรื่องจริง
เออแต่เธอก็เยอะนะ เธอก็เยอะนะ
ฟันปลอมอะไร
ฟันปลอมก็หลุดวิกก็ไม่มีตื่นขึ้นมาจะเป็นอย่างนี้อย่าไปคิดอะไรมันจะเกิดให้มันเกิด
อย่าไปคิด ให้มันเกิด
อุ้ย
นี่แม่ไก่สอนเอง
เอาจริงๆเอารักตัวตนที่แท้จริงของเราเอาวันนี้คุณจะทำอะไรให้เรารับทานคุณมาถึงบ้านเรา
น้องกิ๊กจะเป็นคนทำ
เอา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 อ่ะไหนโม
อะไรฉันอยากกินฝีมือคุณ
ไหนโมบอกว่าเก่งทุกอย่าง
อ้าวอย่า
อ่ะเป็น
จะไม่ช่วยอะไร
นี่คุณคุณเป็นกรรมการก็เป็นคุณเป็นช่วยคนอื่นเขาทำนู่นทำนี่ทุกคนแล้วฉันอยากเห็นคุณทำจริงๆ
เจ๊ คือหนูตั้งใจว่าจะมาทำกุ้งอบวุ้นเส้นตอนแรกแล้วก็อยู่ดีๆมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นดีกว่า
โดยไม่ต้องอาศัยคนอื่น
อ่ะงั้นทำกุ้งอบวุ้นเส้น
เออ
ไม่เป็นไรวันนี้ฉันก็กะว่าจะทำหล่นกะปิ
ไม่เอาไม่เอาจะเอากุ้งอบวุ้นเส้น
หลนกะปิ
ก็เลยจะให้น้องกิ๊กทำ
เอาฉันอยากกินฝีมือคุณ
ก็เลยก็ช่วยๆกัน
อ่ะไป
ช่วยกันเราจัดผนึกกำลังกัน
ไม่ไม่
ไม่ สองคนไป
โอเคขอบคุณค่ะ
เข้าครัวเลยค่ะ
วันนี้พี่กิ๊กและพี่ธงเราจะมาทำหลนกะปิให้ได้ชิมกันนะครับแล้วว่าจะอร่อยอร่อยไปวัดไปวากับเขาได้ไหมช่วงหน้ารู้กัน เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอม เป๊ปซี่
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะงั้นช่วงที่สองเลยเนาะพร้อมเนาะ
พร้อมค่ะ
พร้อมสิ
ทางเราก็พร้อมนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอมค่ะและเป๊ปซี่
เป๊ะ
อ่ะ หลนกะปิ
หลนกะปิ
หรือกะปิหลนอ่ะคุณจะทำกะปิหลนหรือหลนกะปิ
ค่ะ หนูกะว่าหนูจะทำหลนกะปิแต่น้องกิ๊ก
ไม่ใช่กะปิหลน
น้องกิ๊กก็จะทำกะปิหลน
ก่อนจะสับสนหนูขออนุญาตอีกนิดได้ไหมคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเทศกาลกินเจค่ะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ทางเราก็ขาดไม่ได้นะคะนี่เลยค่ะน้ำพริกเผาไทยสูตรเจตราแม่ประนอมนะคะใช้ประกอบอาหารเจได้สบายใจมากไม่ว่าจะเป็นต้มยำนะคะข้าวผัดนะคะแล้วก็ยำต่างๆมันเลิศค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
และวัตถุดิบของหลนกะปิแล้วก็มีดังนี้นะครับอ้าวถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยครับผม
หม้อมาแล้วจ้า
หอมแดงคุณจะทำอะไรคะ
หั่นหั่นค่ะให้ หั่นหยาบให้น้องกิ๊กหั่นหยาบ
หั่นยังไงคะน้องกิ๊กหั่นหยาบๆ
ค่ะหั่นหยาบ
ๆไก่
และอันนี้ล่ะคะ
อันนี้ปั่นหยาบตำก็ได้ปั่น
ถ้าปั่นมันจะละเอียดนะคะ
อันนั้นเอาตำพี่ผัดไทยถือนี้ไว้
ถือกะทิ
พี่ธงหั่นอย่างนี้ถูกไหมคะ
เออ
ใช่ค่ะใส่ใส่ลงไปในนั้นหน่อยนึงเออถือไว้ถือไว้อ่ะอย่าวางสิถือไว้
นะ
อย่าวางแค่ถือไว้
บางทีเราก็มองมองดูเราก็สงสารน้องกิ๊กเนาะ
อ๋ออย่างนี้โอเค
เนี่ย
ค่ะ
คบกับคนพวกเนี้ย
หั่นหยาบ
น้องกิ๊กน้องกิ๊กใช้กรรมอยู่ค่ะพี่
คนแบบเนี้ย
พี่ไก่พี่ผัดหนูจะบอกพี่ไก่พี่ผัดว่าหนูอะไปไหนมาไหนกับพี่ธงโดยเฉพาะไปวัดหนูมีความสุขมากนะคะ
เหรอทำไมอ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเป็นแม่บ้านแม่เรือนสูงมากเมื่อไปถึงวัดปุ๊บเนี่ยเขาก็จะแบบครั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 บเขาจะขนข้าวขนของลงไปเจอพระอะไรครับผมนะผมงี้งี้ครับโยมอย่างงี้อย่างงี้ตลอด
ฮะ อ๋อ
พี่ไก่หนูต้องหนูต้องเรียนอย่างนี้ค่ะหนูแปลกใจตัวเองอยู่ช่วงหลังๆมาคือเวลาเราอยู่กับพระน่ะ
ค่ะ อืม
ผมเป็นผมได้เลยอะครับ
เอาเหรอ
เป็น
อยู่วัดอยากเป็นผู้ชาย
อยู่ยัดแล้วหนูเริ่มอยากจะเป็นผู้ชายแต่ว่าออกจากวัดปั๊บอยากแต่งหญิงเลย
โอ้โห หนู
อ้าวเหตุการณ์อย่างนี้มันคืออะไร
แล้วบางทีเราไปปฏิบัติกันสองคนตอนกลางคืนอย่างเงี้ยเราต้องไป
หมดเลย
ค่ะ
ทำความสะอาดกุฏิค่ะ
อืม
คือหนูทำงานบ้านไม่ทันพี่ธงเก็บกวาดเช็ดถูคือเขาทำทุกอย่างเร็วมากหนูเป็นลูกมือ
เยอะไป ละลายเลย
อืม
เขา
เหรอ
คือเขาเป็นคนที่แบบพูดถึงจริงๆนะอยากมีครอบครัวกับเขาเลยแหละถ้าเกิดว่าเขารักผู้หญิงอะแต่เขาจะเป็นอย่างนี้ทุกครั้งที่พูดกับเขาบอกว่าเขาไม่ได้อยากจะแบบว่ามีเราเป็นไม่ได้
เออ อืม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเป็นผู้หญิงอะพี่ไก่
อืม
แล้วหนูไม่ชอบผู้ชายโดนตัวหนูนะ
เขารักนวลสงวนตัว
ฮะ
หนูเป็นคนไม่ให้ผู้ชายโดนตัวหนูนะ
มากพี่ไก่
จริงเหรอทำไมอ่ะ
ไม่หนูมีความรู้สึกว่าไม่ใช่แฟนแล้วมันมันไม่มันไม่โอเค
เออแปลกเหมือนกันเนาะ
เออแปลกนะตอนนี้กะปิผสมกับ
เอาตั้งตั้ง
กับกะทิแล้วตั้งไฟอ่อนๆเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะฮะ
แล้วคุณจะใช้อะไรต่อไปอีกคะ
ไฟอ่อนๆนะคะ
ไก่ตอนนี้เขาอยากบวชนะพี่ธงอ่ะ
เหรอ
เขาอยากบวช
อยากเป็นพระ
อยากเป็นพระ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ้นปีนี้เขาจะบวชนะคะพี่ไก่เนี่ย
เหรอคะ
นะคะ
เจ็ดวัน
อนุโมทนาบุญค่ะ
เรียนเชิญด้วยค่ะนะ
เดี๋ยวก่อนจะบวชแล้วใครจะถือหมอน
นั่นน่ะสิพี่ไก่ได้ไหมคะ ว่างไหมคะเรียนเชิญวันที่ยี่สิบห้าธันวา
แต่ไปบุรีรัมย์นะคะ
อ๋อยี่ห้าธันวานี้ท
ไปได
พี่
งทงจะ
้
บวชไหนบุรีรัมย์ปะ
บวช
บุรีรัมย์ค่ะ
บุรีรัมย์ใช่ไหมอย่างที่คุณอยากได้ค่ะละเอียดหยาบค่ะ
หยาบ
อันนี้หนูเสร็จแล้วนะคะพี่ธงนี่
ๆมะขามเปียกมีไหมคะ
มีสิคะมะขามเปียกค่ะ
โอ้ยมีอยู่แล้วช่วงนี้ฝนตกหนัก
อันนี้กะปิ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องกิ๊กเป็นคนค่อยๆปรุงอยากจะสอนเขาทำกับข้าว
ฮะ อย่ามาโยนให้คนอื่นนะคะ
เขาจะได้ชิมแล้วก็มะขามเปียกไหน
นั่นไงอยู่ข้าง
มะขามเปียกอยู่นี่
แล้วหนูตักหนูตักได้เลย
หน้าคุณ
เราต้องเอาช้อนใหม่ไหมคะอ่ะ
อันนี้ค่ะ
เยอะไหมคะพี่ไก่ได้แล้วค่ะ
โอเคค่ะแล้วแต่คุณชอบ
เอาเยอะไหมคะพี่ธง
ผัดไทยละลายน้ำตาลปี๊บดีๆนะอย่าให้มันเป็นก้อนนะ
ทำอยู่ทำอยู่ทำอยู่
อันนี้ต้องใส่กี่ช้อนคะ
เราลองเริ่มต้นจากหนึ่งช้อนสองช้อนก่อนเอาสองช้อนอีกช้อนหนึ่ง
เอาให้แน่สิคะ
อ่ะแล้วเออนะพักก่อนพักก่อนแล้วหนูก็ชิม
อันนี้ก็เราถือว่าธงธงเป็นคนปรุงเหมือนกันนะเพราะสั่งอยู่
แล้วเธอชิมเธอชิม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้ำตาลละลายก่อนสิทงทงทำกับข้าวไม่น่ากินเลยดูเหมือนอาหารหมูเลย
เป็นไง มันเป็นยังไงดูหน้า
มันเค็มมากเลยอ่ะ
แก้ได้ค่ะเติม
แก้ไง
ใส่
กะทิเข้าไปค่ะ
ต้มกะทิเราต้องใส่น้ำตาลด้วยปะ
ใช่ค่ะน้ำตาล
ไม่หรอกหนูว่ากะปิมันด้วยไงแต่ว่ากะปิ
กะปิมันเยอะ
ดีขึ้น
เอาอร่อยไหม
ได้แล้วอุ้ยหนูว่าพอเลยไหม
ไม่เอาดีขึ้นเสร็จหรือยังลองชิมที่รสชาติดีหรือยัง
พี่พี่ธง
ดี
มั่นใจ
หนูยังไม่ได้ชิมน้องกิ๊กบอก
เดี๋ยวอย่าตักมึกมึกใส่ช้อนไปแล้วดีปีนะ
นี่ไง
เอาเอามั่นใจเอามั่นใจให้เขาชิม เราจะได้รู้ว่าธงธงชิมเออ
มั่วควักลงไปนะ
ดียัง
หนูชอบ
หนูชอบแล้วคนอื่นล่ะ
พี่ไก่ต้องแบบว่าต้องทำไมเธอทำได้อย่างนี้เนี่ยจริงๆ
อาหารก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เราก็ขอมอบอ่ะ
ค่ะ มอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตราแม่ประนอมให้น้องๆทั้งสองนะคะตำนานความอร่อยคู่ครัวไทยค่ะมีไว้ทุกครัวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อยากให้คุณผู้ชมได้กลิ่นเลยนะคะ
หอมนะ
หอมจริงๆกลิ่นดีแต่รสชาติยังไม่ทราบได้
ไม่ทราบได้อะคุณธงธงขาคุณช่วย
ค่ะ
ตัด
เสิร์ฟเลยค่ะ
แจกดิฉันได้ไหมคะ
พี่ พี่พี่พี่ไก่
พี่ไก่ขอผักอันนี้นะคะอ่าค่ะแล้วก็ขมิ้นขาวค่ะ
มีผักนะ นี่ขอชอบมากอ่ะคุณผัดไทยคะ
ขอบพระคุณคุณธงธงเช่นกันค่ะคุณมี่ขาวกับมิ้นขาวค่ะ
ค่ะน้องกิ๊กคะ
อ่า
ขอบคุณค่ะพี่ธงค่ะหนูขออันนี้
กิ๊กเชิญค่ะ อ่ะอ่ะเอาผักกาดขาวหนึ่งชิ้นค่ะขอบพระคุณค่ะคุณธงธง
อ่าหนูจะตัก
อืม
มา
ให้พี่ไก่ก่อนนะคะเอาเป็นกุ้งแล้วกัน
ค่ะ โอ้ยกุ้งใหญ่ไปหน่อยนะนะคะก็ได้ค่ะไว้พี่อยากกินกะปิที่มันเป็นกะปิอะค่ะ
ใช่อย่าอย่า
พี่ไม่อยากกินเนื้อกุ้งมากบความอร่อยของคุณพร้อมไหมคะพร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ
ไปค่ะ
หนึ่งสองค่ะ
เค็มไปนิดนะ
ไม่ แต่ว่าเค็มก็ไม่เค็ม แต่พี่ว่ามันเบาไป มันต้องมีมีเปรี้ยวอีกนิดนึงมะ
มัน
อืมก็
เหมือนน้ำมันเหมือนน้ำมันหกใส่
หลนใช่ไหม เออมันโจงเจ๋งไปนิดนึงแต่แต่ถามว่าเป็นความเป็นกะปิมันก็มีความเป็นกะปิหลนหลนกะปิได้
พี่ธง อาจจะเป็นเพราะพี่ธงไปแก้ตอนที่ว่ารสนั้นมันไม่ดีเลยเราเอากะปิไอเอาน้ำกะทิใส่เข้าไปไงอยู่
เรามีความรู้สึกว่าต้องเปรี้ยวอีกนิดนึง
อืม
แต่เผ็ดแต่เผ็ดดีแล้วนะคะเผ็ดดีแล้วนะคะ
ใช่ เผ็ดใช้ได้
ใช่ค่ะ
แต่ว่าต้องไม่น้ำเยอะอย่างนี้
อ่าคุณธงธงคุณมีอะไรฝากกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดของดิฉันบ้างคะ
จ๋า ดิฉันขอทานน้ำก่อนนะคะ
ได้ค่ะ
อืมอืม
ตอนนี้นะคะหนูก็มีธุรกิจตัวใหม่นะคะเป็นทททค่ะ
ค่ะ ทททคือ
ทงทงทุเรียนทอดนะคะในนามของทงทงแบรนด์ทงทงเองเลยนะคะขายตามแฟร์ตามบูธต่างๆนะคะ
อืมหืม
ไปเจอได้ที่งาน
ลิ้นติดโปรแฟร์ของช่องสาม
ครับผม
ติดต่อทางไลน์แอดก็ได้แล้วก็
ค่ะ
ไลน์แอดกันไหมไลน์แอดก็
เบอร์โทรก็ได้
ที เอช โอ เอ็น จี แล้วก็เลขสองค่ะ
อื
อืม
ธงสองแอดธงสอง
มทงสอ
ชิ้นหนากรอบอร่อยไม่ได้อร่อยแค่การกินอย่างเดียวนะคะหลังคาบ้านรั่วอุดได้ด้วย
ชิ้นน่ะ อร่อย อ๋อถ้าฝนตกเอาขึ้นไปแปะ
มันหนา
มันหนามาก
ได้
แต่มีคู่มือการกินนิดนึงว่าอย่าถ้ากินไม่หมดอย่าเก็บไว้ในรถตากแดด
เพราะ
มันละลาย มัน
ไม่ใช่ยางมาต่อยนะคะ
อ๋อเหรอ
แล้วคะแล้วพี่กิ๊กล่ะคะพี่กิ๊ก
อร่อยจริงอร่อยจริง
ของกิ๊กตอนนี้เหรอคะกิ๊กก็เน้นเรียนหนังสือเรียนพระอภิธรรม
อืม
ถ่ายละครค่ะแล้วก็
ค่ะ
ไปเรียนกับใคร
ทำงานธรรมะ
ไปเรียนพระอภิธรรมกับใครคะ
อืม
เรียนกับพี่ธงธงค่ะ
อ๋อเรียนพระ
เห็นไหมธงธงคบเพื่อนดีพี่ดีก็เธอก็ได้ดี
ได้ดีไปด้วย
อ๋อ
แล้วต้องขอขอบคุณทั้งสองคนเลย
ขอบคุณค่
ขอบพระคุณค่
นะคะ
ะขอบคุณ
ที่
ะ
ค่ะ
มาให้ความรักความรู้กับแฟนๆรายการอลหม่านของเรา
เด็ด เด็ด
สนับสนุนโดยไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืดสองเท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงในทิพยประกันภัย
อ้าวคุณมยุร
พี่ไก่ค่ะ
นโอ้ยคุณขา
รอบค่ะ
นี่ไม่ยอมกลับบ้านแสดงว่าต้องมีอะไรดีๆบอกพี่แน่นอนเลย
ใช่ค่ะ จริงๆที่ผ่านมาเมื่อก่อนนะกิ๊กเป็นคนไม่ดูแลตัวเองนะพี่ไก่แต่ว่ากิ๊กประสบปัญหาคือเมื่อประมาณสัก
เออ
ห้าหก ปีที่แล้วที่กิ๊กไปบวชยิ่งกลับมาตอนนั้นคือหน้าอย่างพังเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าคือตอนนั้นเนี่ยกิ๊กล้างหน้าแต่น้ำเปล่าอย่างเดียว
อืม
ไม่มีการดูแลใดๆ
อ๋อ
คือเราเป็นแม่ชีแบบ hardcore มากนะคะแต่พอพอวันกลับมาปุ๊บมันมีปัญหาเยอะมากพี่ไก่ค่ะ
อือฮึ ค่ะ
คือหน้าคนเราคุณผู้ชมค่ะพอมันแห้งมากๆอ่ะมันก็เป็นขุยมันก็เป็นร่อง
ไปคุย เออ
แล้วคือริ้วรอยมันเยอะมากค่ะพี่ไก่ผิวหน้ามันก็ไม่สม่ำเสมอค่ะ
ค่ะ
จนในที่สุดนะกิ๊กโชคดีมากที่กิ๊กมาเจอพี่โน่
อื
พี่โน่ก็บอกเฮ้ยกิ๊กหน้าพังขนาดเนี้ยกิ๊กเอากระปุกแดงกระปุกนี้ไปใช้ไหมคือไทรลาจีน่าค่ะพี่ไก่
ม อืม
สิ่งที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ที่อยู่ในมือกิ๊กเนี่ย
ค่ะ
มันดีกว่าเดิมที่กิ๊กใช้อีก รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเราค่ะ
อ๋อ
ที่เรียกว่า ไทรลาจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ ซึ่งเขามีเอกลักษณ์หรือเอกสิทธิ์เฉพาะตัวที่เรียกว่า ไฟว์ ดี Matrix Collar ที่จะช่วยให้ริ้วรอยทั้งแนวตั้ง
อืม
และแนวนอนของคุณผู้ชมแลดูเบาบางและจางลงภายใน สิบสี่ วันพี่ไก่ อันนี้เขามีเอกสารรับรองด้วยนะคะ
ว้าย เหรอ
confirm ค่ะใช้จริง
ใช้จริงโกหกไม่ได
โกหก้ไม่ได้ โปรที่นำมาฝากเนี่ยคือเป็นโปรที่คุ้มมาก และนี่คือโปรที่นำมาฝากในวันนี้นะคะ โทรมาตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Trigena Brand สำหรับ สองร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ รับเซตนี้ไปเลยค่ะพี่ไก่ค่ะ ไทรจีน่า สอง กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมขนาดพกพาอีก สอง กระปุกไม่พอค่ะ น้ำตบของแถมแบบนี้อีก หนึ่ง ขวดนะคะ ห้าชิ้นนี้ราคาเต็ม
อืม
หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
อ้าย
ใช่ค่ะราคาพิเศษ อันนี้ต้องบอกว่าจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
อุ้ยตายแล้วอืม
และอยากจะเรียนคุณผู้ชมว่าน้ำตบตัวใหม่นี้ของเรานะคะ เนื้อเบาบางใช้ง่าย แค่ตบเบาๆก่อนใช้เซรั่มไทรจีน่านะคะ
อ๋อ
ก็จะช่วยป้องกันการสูญเสียน้ำ แล้วก็ทำให้ผิวของเราชุ่มชื้นได้ยาวนานขึ้น ลดความมันของผิวทำให้ผิวของเราแลดูกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ วันนี้ไม่ต้องซื้อแถมฟรีไปในเซตนี้เลยค่ะ และอีกท่านหนึ่งคือคุณปานธนพร
ฮะ
คือพรีเซนเตอร์เราเยอะมากค่ะพี่ไก่ค่ะ และทุกคนใช้จริงนะ
ค่ะ
แต่โดยเฉพาะคุณปานธนพรเนี่ยปกติไม่เคยมาพูดให้แบรนด์ไหนเลย
อืม เออใช
แล้วปานเนี่ยคือปกติเนี่ยเมื่อก่อนหน้าจะแบบแห้งแล้วก็หน้าจะพัง
่ อ่ะ
แต่วันนี้เนี่ยเขากลับมาผิวหน้าแลดูดีได้อีกครั้งด้วยไทรจีน่าจริงๆนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะผิวสวยไปพร้อมกับคุณปานธนพรแล้วก็พวกเราทุกคนนะคะ ก็สามารถโทรมาตอนนี้ที่
ค่ะ
หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at Trigena Brand สำหรับ สองร้อย สายแรกเท่านั้นนะคะ รับเซตนี้ไปเลยสุดยอดแล้วนะคะสองกระปุกใหญ่แบบนี้พร้อมขนาดพกพาอีก สอง กระปุก แล้วก็น้ำตบอีก หนึ่ง ขวดแบบนี้นะคะ โปรนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ถ้ามาแล้วอยากให้จองสิทธิ์ให้ทันวันนี้นะคะ ห้า ชิ้นนี้ราคาเต็ม หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท แต่วันนี้จ่ายเพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะพี่ไก่ค่ะ
ค่ะ
รูดบัตรได้เงินยังไม่พร้อมยังไม่ต้องจ่ายแค่โทรมาจองสิทธิ์ให้ทัน พร้อมตอนไหนจ่ายตอนนั้น แต่ที่สำคัญโทรมาจองให้ทันตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ จะได้มีผิวสวยไปพร้อมๆกันค่ะ
ว้ายต้อง
<laughs>
ดีใจมากแล้วขอบคุณกิ๊กมากที่มา บอกกับแฟนๆรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดได้ของดีนำไปใช้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ชอบอันนี้ตบก่อนใช้อืม
ใช่ตบก่อนใช้ผิวจะยิ่งสวยยิ่งขึ้นอีกค่ะ <chuckles> ค่ะ
นี่แหละอันนี้สำคัญเลย
ช่วงที่แล้วรู้สึกอิ่มบุญนะพี่ไก่นะค่ะ
อ่าอิ่มบุญแล้วก็ได้ได้ฟังสิ่งดีๆของความเป็นเพื่อนกับพี่กิ๊กอีกรูปแบบหนึ่ง
นะคะ เหมือนมีคู่มือการคบเพื่อนนะพี่นะคะแต่ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงที่สามนะคะช่วงนี้สนับสนุนโดย
นะใช่ค่ะ
Lively ค่ะ ทิพยประกันภัย
ในช่วงแต่งตัวมากิน
แต่งตัวมากิน โดยคนนี้ค่ะ
ค่ะวันนี้พี่อยากจะไปกินแถวถนนบรมราชชนนีนะคะ
วิแถวนั้นร้านอร่อยเยอะพี่
ร้านอร่อยเยอะร้านนั้นเขาบอกมาว่ามีอาหารอร่อยอาหารฝรั่งด้วยอาหารอิตาเลียนด้วยชื่อร้าน White Line Cafe and Restaurant ค่ะ
พี่ไก่ไว้ลายไว้ลายโซโซพี่ไก่โซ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 ไว้ลายรีบไปรีบมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
คุณออน ไม่ยืนอะไรตรงนี้คะ
ออนไหนยะ
อะไรไม่ขายห่อหมกล่ะคะเนี่ย
โอ้ยห่อหมกเลยคะจองกันเยอะไปหมดแล้ววันนี้ไม่ต้องอยู่ร้านค่ะวันนี้จะมารับทานแต่จะมาหล่อนมาสารแหน่ทำไมล่ะยะเรื่องพวกนี้ไม่ใช่เรื่องของหล่อนเลยนะยะ
คุณออนอย่าไปเถียงกับอีคนพวกนี้เลย
อะไร
วันนี้เราอยู่ที่ร้าน White Line Cafe and Restaurant yeah
Restaurant yes
ซึ่งวันนี้เมนูเด็ดของทางร้านนี้จะมีอะไรให้คุณออนกับมาวินรับประทานต้องตามไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปค่ะในช่วงแต่งตัวมากิน
แต่งตัวมากิ น
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
เชฟปอน
เชฟปอนนะคะโอ้ยวันนี้อาหารน่ารับทานมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ที่นี่เป็นอาหารเอ่อประเภทไหนคะสไตล์ไหนอ๋อ
สไตล์อะไรครับ
อ่าเป็นสไตล์อิตาลีครับ
สไตล์
อิตาลีนะฮะอันนี้เรียกว่า
อื ม
อ่าเป็นสเต็กแซลมอนครับผม
สเต็กแซลมอน
สเต็กแซลมอนที่บอกว่าเป็นจานเด็ดของที่นี่เลยใช่ไหมคะ
อ่า
ใช่ครับผม
มันมีความพิเศษยังไง
อ่ะจริง
เราจะเสิร์ฟกับตัวซอสราสเบอร์รี่ครับ
อ่ะ อ๋อ
จะเป็น
อ๋อ
ซาลาเบอร์ซี
สูตรของทางร้าน่ใช่ครับก็จะตัดรสด้วยซอสเบอร์บองครับ
ครับ และนี่คือหนังปลาว้าว
เอามาทอดแยกเลย
ขออนุญาตนะคะ
ใช่ครับผม
อ่ะเก๋มากกรอบมา
อืม
กเสียงดังมาถึงนี่เลยคุณ
วางไว้ก่อน
อ่า
อันนี้คือ lamb
นี่เป็น grilled lamb chop ครับ
อ๋อแล้วโอ้โห
grilled lamb chop ทำไมเขียวๆนี่คืออะไรที่โรยมา
อ่าจะเป็น herb crumble ครับ
อ๋อเป็น herb
อ่าจะเอาไว้ช่วยตัดกลิ่นของแกะครับ
อ๋อ
อ๋อ อ่ามาอันนี้บ้างดีกว่า
อันนี้ฮะ
อันนี้เป็นอ่าพิซซ่าแฮมทัฟเฟิลครับผม
เมื่อกี้สังเกตค่ะเดินมาจากทางหน้าร้านเนี่ยมียังมีเป็นโซนที่เหมือนกับว่าทำกิจกรรม
ก่อน
อ่าเป็นโซนคาเฟ่ครับคาเฟ่มีทั้ง indoor แล้วก็ outdoor
อ๋อ
แล้วก็ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหนคะตรงไหนอะไรยังไง
เออ
ร้านตั้งอยู่ตรงถนนบรมครับ
ค่ะ
ช่วงก่อนจะเข้า เส้นทวีวัฒนาครับผม
เบอร์โทรศัพท์นะคะเชฟที่นี่
ศูนย์ แปด ห้า
ค่ะ
แปด ห้า แปด ห้า ห้า สาม สาม
อ่าตอนนี้เรามาชิมกันดีกว่าพี่ไก่
เดี๋ยวขออนุญาตนะคะเชฟจ๋า
อ๋อ
นะครับ
อืม อร่อย อร่อยค่ะคุณพ่อ
มันมีความเปรี้ยวของซอส
ใช่ค่ะ
แล้วตัดด้วยความมันของอันนี้
อืม
แล้วเนื้อปลาแซลมอนที่ลงตัวแล้วก็มีความสดอร่อยมาก แล้วก็จานรองนี่ที่ลองไอ้ตัวแซลมอนมาคืออะไรครับ อันเนี้ย
มันบดมันม่วงครับ
มันอ่อนมากมัน
นะคุณลองมันม่วงกับ
มันหวานครับ มันฝักผักโขม
กับข้างในเป็น spinach หรือเป็นอะไรฮะ
เป็น spinach ครับ
อ๋อ
อ๋อเห็นไหม ก็ยังพอรู้จักอยู่บ้างเนาะอ่าไม่โง่ไปซะทีเดียวนะครับท่านผู้ชมค่ะ
โอ้โห
ขออนุญาตจากท่านผู้ชมค่ะ เราต้องราดด้วยซอสนี่ซอสอะไรเอ่ย
ใหญ่มาก
เป็นซอส red wine ครับ
อร่อยไหมครับพี่ไก่
ขอบอกว่า เนื้อแกะที่นี่ดีมาก
อืม
คุณไม่มีความมันติดมาเลย
ใช่
ไม่ไม่มีความฉุนเฉียวคนที่ รับทานแกะไม่ได้ก็สามารถรับทานได้
ไม่คาวเลย
นะครับ ไม่คาว
หนูสนใจพิซซ่ามากเชฟปอน อันนี้เป็นหน้าแฮมทรัฟเฟิล
แฮมทัฟเฟิลครับ
แป้งดีมากนุ่มหอมทรัฟเฟิล
ขอบอกว่ามันหอมทัฟเฟิล
มาก
แล้วก็มันเยิ้มด้วยชีส
อืม
แล้วกลิ่น แฮมมันหอมมัน smoke เบาๆ อร่อยขนาดนี้ต้อง
มาไป
การันตีให้นะคะ
เออ เชิญเชฟปอนเลยค่ะตรงกลางเลย
รายการอลหม่านจานใหม่เด็ดขอมอบป้ายการันตีให้กับร้าน
ค่ะ
White Line Cafe and Restaurant นะครับนี่คุณทางร้าน White Line Cafe เขาฝากให้คุณรับทานมีทั้งสลัดมีทั้งสเต็กมีทั้งอาหารหลายๆแบบด้วยค่ะ
แหมอิ่มก็ไม่อิ่มคนเดียวต้องฝากน้องฝากนุ่งด้วยนะคะ
ฝากน้องด้วย เราก็ต้องบอกท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคุณว่าถ้าคุณมีเพื่อนมีพี่มีน้อง
ค่ะ อืม
มีญาติที่เป็นร้านอาหาร
ค่ะ
บอกเรามา
ค่ะ
เราจะไปชิมให้ถึงที่
ค่ะ
เราจะแต่งตัวสวยๆแต่งตัวแปลกๆประหลาดประหลาดไปให้ท่านได้ดูว่าวันนี้ไก่จะประหลาดแบบไหนนะคะ
ใช่คือง่ายๆก็คือว่าใครอยากให้พี่ไก่ไปที่ร้านไปเยี่ยมที่ร้านแล้วเรียกลูกค้าพี่ไก่จะไปยืนเรียกลูกค้าให้เลยนะคะก็แจ้งมาได้นะคะในเพจของทางรายการชื่อว่าอลหม่านจานใหม่เด็ดนะคะกลับมาพบกันใหม่นะคะทุกเช้าวันอาทิตย์นะคะเวลา
ฮะ จานใหม่ ค่ะ
แปดโมงสิบห้า ทางช่องสามกดสามสิบสามค่ะ
ในรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ
อลหม่านจานใหม่เด็ดค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นี่น้องตีมาจากแสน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 
ครับ แสน
แสนรัก
แสนรัก
รักครับผม
นะคะ
เชิญนั่งเลยคร
ครัับมีสโลแกนตัวนะผมไม่ได้เป็นคนจุเปิ้ลเมาบ่เอาเปิ้ลแต่แต่ผมเป็นคนฮักนักแกฮักตั๋วคนเดียวนะครับเออ
บ พี่ว่าไม่ต้องทานก็นั่งมองก็อร่อยแล้วเนาะพี่ว่า
ค่ะ
เมนูข้าวต้มซึ่งคนภูเก็ตอ่ะ <clears throat> ชอบกินมากตอนเย็น
นิยมเนาะ อืมเนาะ